สอนวาดริมุรุเทมเพส by ยูกิมิสะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างใบหน้าก่อนค่ะ เขียนวงกลมขึ้นมา จากนั้นส่วนคางต่อลงมาแบบนี้นะคะ ขีดเส้นกึ่งกลางใบหน้า ขีดเส้นคิ้ว ตา จมูก และปาก จากนั้นร่างใบหูออกไปแบบนี้ค่ะ กะประมาณดวงตานะคะ โดยการวาดรูปวงกลมเป็นแนวระดับไว้ตรงเส้นดวงตา และคิ้วในส่วนของเส้นแนวระดับของคิ้ว จากนั้นจมูกก็จะมาจรดกับเส้นที่เราขีดไว้ และส่วนนี้จะเป็นปากค่ะ เราจะได้ใบหน้าคร่าวๆแล้ว จากนั้นเรามาลงรายละเอียดในส่วนของดวงตาก่อนนะคะ ริมุรุจะเป็นอะไรที่ตาแบบค่อนข้างคมนะคะ เนี่ยค่ะ มีตาสองชั้นค่อนข้างตาคมสวย มีเงาดวงตาประมาณนี้นะคะ คร่าวๆก่อน จากนั้นก็จะเป็นขนตา มาในส่วนของหู และส่วนของปาก โอเค ดีเทลรายละเอียดพอประมาณนะคะ มา จากนั้นก็ไปที่ส่วนของผมหน้าม้า ผมหน้าม้าเนี่ยเขาจะมีผมหน้าม้าตรงกลางที่บังจมูกลงมาเลยนะคะ แล้วก็ตรงหน้าม้าซอยๆไปสู่ข้างๆนะคะ เป็นลักษณะนี้ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตัวส่วนของโคนหน้าม้าที่ลงมาแบบนี้ ตรงส่วนนี้จะบังมาแบบนี้เลยนะคะโอเค จากนั้นมาวาดผมส่วนด้านบน จะยาวลงมาเลยเนาะ ก็จะค่อนข้างให้ดูหนาขึ้นไปหน่อย จะได้ดูสมส่วนนะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าเรากะประมาณผมหนาด้านบนได้ไม่สมมาตรนะคะ หัวจะดูแบนๆนะคะ ดังนั้นก็ให้กะประมาณให้สมมาตรนะคะ หูด้านนี้จะถูกบังด้วยผมนะคะ อย่างที่บอกทำไมครูพี่เพื่อนถึงให้ร่างหูไว้ก่อน เพราะว่าเราจะได้วาดส่วนอื่นได้ง่ายขึ้นตามสเกลนะคะ ถึงจะโผล่หรือไม่โผล่ก็ช่างคือวาดไว้ก่อนเนาะ โอเค จากนั้นวาดผม อีกด้านหนึ่งนะคะ ร่างกรอบหน้านะคะ จากนั้นวาดลำคอลงมาค่ะ และมีผ้าพันคอขนสัตว์ นะคะ เป็นขนเฟอร์อยู่ประมาณตรงนี้ จากนั้นเป็นลำตัวค่ะ ก็ผมก็จะไล่ลงมาเลยนะคะ ไปกับเสื้อโค้ทข้างนอก ไหล่จะไม่ใหญ่นะคะ เนื่องจากเป็นร่างของผู้หญิง แขนจะงอ เข้ามาตรงนี้นะคะ วันนี้จะวาดให้ริมูรุเนี่ยเขาถือตัวหน้ากากอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมือค่ะ มือก็จะเป็นมือเล็กๆนะคะ จะเป็นนิ้วโผล่มาเป็นลักษณะนี้ค่ะ การวางนิ้วก็จะเป็นแนวๆนี้นะคะ เหมือนกรีดนิ้วหน่อยนึงเนาะ จากนั้นตรงส่วนนี้จะเป็นหน้ากากนะคะ จะเป็นวงรีวงรีนิดนึง ไม่กลมมากเนาะ ร่างคร่าวๆไว้ก่อน ภาพร่างเราสามารถแก้ไขได้นะคะ ในตอนที่เราลงเส้นจริงเนาะ เราอาจจะเอาไว้เป็นไกด์ไลน์เฉยๆ แต่ถ้าตอนลงเส้นจริงแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้สมมาตรเราสามารถที่จะขยับเส้นล่างได้ตลอดเลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องวาดทับเส้นเดิมเนาะ อันนี้เข้าใจตรงกันนะคะ มาจากนั้นเสื้อโค้ทก็จะลงมาแบบนี้ค่ะ แขน ตรงนี้จะมีกระเป๋าหน่อยหนึ่ง มีรอยยับนะคะ โอเค มาวาดผมตรงส่วนนี้นะคะ ผมก็จะสยายลงมาแบบนี้ค่ะ ตรงดวงตานะคะ ระวังว่าอย่าให้ติดกันเกินไป เพราะว่าถ้าดวงตาที่ชิดกันเกินไปจะทำให้ใบหน้าไม่ได้สัดส่วนนะคะ เนี่ยค่ะ ขยับออกมานิดนึง ตรงนี้ ผมก็จะบังตรงจมูกพอดี จะเป็นประมาณนี้ จากนั้น ผ้าพันคอก็จะมีโผล่ ส่วนขนสัตว์ออกมาแบบนี้นะคะ ข้างหลัง ใส่ดีเทลเล็กๆน้อยๆไว้ก่อน แล้วค่อยว่ากันตอนตัดเส้นค่ะ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นเสื้อโค้ท โอเค มาลบทำความสะอาดเส้นร่างโดยประมาณค่ะ ตัดเส้นด้วยปากกาสีดำหรือปากกาหมึกซึมที่เตรียมไว้นะคะ เริ่มจากปลอยผมด้านหน้านะคะ ผมหน้าม้าที่มา บังใบหน้าไว้ก่อน อย่างที่บอกนะคะ ส่วนที่อยู่นอกสุดให้วาดก่อน เพื่อที่เราจะได้ไม่วาดทับ ส่วนถ้าเราวาดส่วนด้านในก่อนเราจะได้ไม่วาดทับเส้นด้านนอกเนาะ เส้นเราจะได้สวยแล้วก็สะอาด ก็วาดผมมาเลยค่ะ เพราะว่าผมทับทั้งหมดเลย ด้านนอก ก็ใส่รายละเอียดดีเทลเส้นผม ถ้าเกิดอยากให้ผมดูไม่แข็งเกินไปดูสลวยก็พยายามขีดเส้น อย่าไปขีดย้ำมากนะคะ ก็คือขีดลงมาเลย เป็นแบบปื๊ดๆอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าใครแบบ ไปขีดแบบไม่มั่นใจมันจะทำให้เส้นสกปรกนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ขีดแล้วก็ปล่อยมือมาแบบนี้ได้เลย เห็นไหมว่าผมมันจะดูพลิ้ว ถ้าเกิดเส้นเราค่อนข้างแบบ ขีดแบบดูพลิ้วนะ ใหม่ๆอาจจะเลอะๆได้ค่ะ ไม่ต้องกังวล ถ้าเราฝึกบ่อยๆกล้ามเนื้อมือเราจะจำแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเริ่มมีดีเทลเส้นผม จากนั้นก็เป็นผมด้านบนนะคะ ที่เราร่างแบ่งไว้ ผมด้านนี้จะ เหมือนถูกรวบ ด้วยผ้าพันคอนะคะ ก็เลยจะเหลืออยู่แค่ประมาณนั้น แต่ผมด้านนี้จะสยายออกไปข้างๆ ดังนั้นก็จะพลิ้ว มาลักษณะนี้ได้เลย เนี่ยค่ะ ก็ต่อเส้นผมลงมาจนสุดปลาย วันนี้จะวาดแค่ครึ่งตัวนะคะ ดังนั้นก็คือผมของริมูรุเนี่ยจะยาวมากก็วาดคร่าวๆให้ถึงสุดประมาณนั้นนะคะ มาที่กรอบหน้าค่ะ ตรงคางและคอ และตรงนี้ใบหูนะคะ ข้างนี้จะเห็นหูนิดนึงนะคะ ผมจะไม่ได้บังทั้งหมด ดังนั้นคือจะได้เล่นดีเทลตรงผ้าพันคอได้นะคะ ผมในส่วนด้านหลังก็คือให้เป็นสีมีส่วนของความเข้มนิดนึง เป็นเงานะคะ ตรงนี้เป็นผ้าพันคอขนสัตว์ก็จะมีเส้นหยักๆไปหน่อยนึงนะคะ อย่าไปวาดตรงนะคะ เพราะว่าจะไม่ได้เห็นดีเทลของเส้นขน เนี่ยค่ะ ผ้าพันคอขนสัตว์ ในส่วนนี้นะคะ มันจะมีหน้ากากเข้ามาบัง ดังนั้นเราจะร่างเส้น ร่างหน้ากากก่อนนะคะ แบบนี้ แล้วค่อยวาดตัวผ้าพันคอต่อนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมจะดูเป็นแบบมีขนเฟอร์มากขึ้น มาทีนี้ดีเทลรายละเอียดที่สำคัญคือคิ้วนะคะ คิ้วทั้งสองข้างจะอยู่ ภายใต้เส้นผม แล้วก็เส้นผมเราจะใส่ริ้วๆแบบนี้ลงไป ค่อนข้างเยอะนะคะ ให้ดูว่าผมเนี่ยดูพลิ้วมาก มาที่ดวงตาค่ะ ดวงตาของริมุรุจะเป็นคนที่ตาคมมาก ดังนั้นจะมีส่วนที่ แหลมๆไปด้านหลังนะคะ ทั้งสองข้างเลย นี่ค่ะ ตาจะค่อนข้างคม จากนั้นเนี่ยค่ะ วาดตาดำมาตรงนี้ นี่ก็จะมีตาสองชั้นลักษณะนี้นะคะ จมูกค่ะ และปาก และมีขนตาเล็กๆ ตรงใต้ตาตรงนี้ ระวังตัวคมตรงนี้หายนะคะ เติมนิดนึง มาทำให้ตาดูแบ๊วมากขึ้นโดยการเพิ่มมิติแบบนี้ค่ะ มาจากนั้นมาวาดส่วนของเสื้อโค้ทนะคะ ข้างนอก เป็นแบบนี้ แขนที่งอขึ้นมา ตรงนี้จะมีขนเฟอร์ นะคะ แต่เดี๋ยวจะวาดทีหลัง วาดมือไปก่อนแล้วกันเนาะ เนี่ยค่ะ มือก็จะเป็นมือเล็กๆนะคะ ระวังอย่าวาดมือดูใหญ่ไปนะคะ เพราะว่าเป็นมือของผู้หญิงเนาะ โอเค จากนั้นก็จะเป็นตัวขนตรงนี้นะคะ ตรงข้อมือ ที่อยู่กับเสื้อโค้ท ตรงนี้ก็จะใส่ดีเทลนะคะ ของเสื้อโค้ทก็จะเป็นมีกระเป๋า มีรอยยับต่างๆ ถ้าไม่ใส่รอยยับเสื้อจะดูแข็งๆนะคะ ดูทื่อๆ ดังนั้นก็ใส่รอยยับให้ดูภาพมีมิติมากขึ้นค่ะ เสื้อโค้ทก็จะแหวกออกไปลักษณะนี้นะคะ เติมเงาให้ โอเค อีกข้างหนึ่งค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าพันคอนะคะ ส่วนปลายที่โผล่ออกมาด้านนี้ เห็นไหมคะว่าพอวาดเส้นหยักๆ มันจะทำให้ดูเป็นขนสัตว์มากขึ้น เนี่ยค่ะ มาส่วนหน้ากากก็วาดลักษณะเหมือนเลข3นะคะ ตรงนี้ และกลับด้านนะคะ จากนั้นก็จะเป็นส่วนตรงนี้ค่ะ เป็นเหมือนปาก ขีดมา และขีดเส้นเคี้ยวลงมาแบบนี้ มีจุดๆตรงนี้ ใส่เงานิดหน่อยนะคะ โอเค มาในส่วนของเก็บรายละเอียดเส้นผมแล้วค่ะ ใส่ริ้วๆลงไปประมาณหนึ่งเลยนะคะ แล้วผมด้านบนนะคะ จะแสกออกแบบนี้เนี่ยค่ะ ให้ดูผมมีมิติมากขึ้น โอเค ได้แล้วลบทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เก็บเส้นทุกอย่างให้หมด เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ริมูรุของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ